สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Pokemon Animation นะครับ วันนี้ก็อยู่ในแฟนเมค paradox Pokemon อี พี สามนะผมนะ เออ ไปดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือไฟก้อนร่างอดีตกับร่างอนาคต โอ้โห เป็นไงมามาคู่เลยสองตัวนะผม ซึ่งร่างอดีตของแฟนเมคอันเนี้ยเป็นมังกรกับแมลงนะครับผม โอ้โห ดีไซน์ก็ ผมว่าไอตัวคลิปก่อนดูดีกว่านะ เออ ส่วนร่างอนาคตของมันจะคล้ายๆกับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะ ปีกมันเนี่ยคล้ายๆกับไอตัวนั้นน่ะ ความมอสร่างอนาคตอะเออ เป็นมังกรกับพื้นดินนะผม เออ Iron Energy โอ้โห สองตัวนี้ ผมชอบร่างอนาคตมากกว่านะ อืม ต่อไปอันเนี้ยมันก็ไม่เชิงเป็น paradox โปเกมอนอะแต่มันเป็นร่างหุ่นยนต์ผมก็เลยเอามารวมด้วยซะเลยนะผมนะ ก็คือนีโอโกรุนีโออ่ะ การพัฒนาน่ะ อัปเกรดให้ดีขึ้นนะเออ เห็นไหม เหมือนกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่รูปปั้นหิน เออ เป็นเหล็กกับผีอ่ะ โอ้โห เป็นไปได้ไงเนาะ อืม เป็นหุ่นแต่มีพลังผีด้วยอ้าว ตัวนี้คือ นีโอออนิกหรือก็คืออีวาร์นั่นเอง แต่เป็นเหมือน อีวาร์หุ่นยนต์นะเนาะร่างอนาคตเป็นลูกบอลติดๆกันนะผม โอ้โห ไม่เลวเหมือนกัน ส่วนสองตัวนี้เหมือนจะเป็นโปเกมอนใหม่เลยที่แฟนเมคเขาดีไซน์ขึ้นมาเองนะผม ซึ่งผมชอบดีไซน์นะเท่ดี อาจจะเป็นโปเกมอนตำนานก็ได้นะตัวนี้ มีความเป็นไปได้สูง โอ้โห ส่วนตัวนี้ คือไอ้บาสละลาโออ่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวปลา เออ ที่พัฒนาแล้วอ่ะ แต่เป็นร่างแฟนเมคนะ เออ เป็นตัวสีฟ้าชมพูชมพูหน่อยๆ ก็สวยมากเลยเช่นกันนะผม ตัวจริงก็สวยแล้วล่ะ แฟนเมคนี่ก็สวยใช้เล่นเลยนะผม เออ และ สองตัวสุดท้ายเป็นสองตัวที่นำเสนอเลยนะผมที่ผมไปเจอมา ก็คือในคลิปคลิปแรกของปีอ่ะผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันมีภาพ ของในเกมภาคซ่อนชิวอ่ะเอ้ยในภาค Scarlet Violet อ่ะ เออว่าจะมี โปเกมอน ดี แอล ซี มาก็คือไอ้ร่างรวมของไอ้สองไอ้สามตัวนี้นี่เห็นไหม นี่ก็คือแฟนเมคที่เอาไลโคเอนเต้ซุยกุนมารวมกันนะครับผมเกิดเป็นตัวนี้ เออ ไม่เลวเลย ชื่อว่าสัตว์ร้ายนะเนี่ย เออ ความหมายชื่อมันอ่ะ อืม ส่วนนี้ก็คือเอา โคบาออน เทอราคิออน วิลิซิออน มาผสมกันนะผม อือ เป็นไงล่ะ ดีไซน์ดีนะ เขาจะทำเลยผม ไอ้สองตัวเนี้ย ผมอยากให้คนรอดูถ้าเกิดมี ดี แอล ซี เนี่ย มันจะต้องมีตัวจริงออกมาแน่ๆเลย มาดูดีกว่าว่าจะใกล้เคียงกันไหม เพราะอย่างเคียวในแม็กพิกาชูเนี่ย มีคนดีไซน์ได้ใกล้เคียงมากเลยนะ เออ ใกล้เคียงตัวจริงมากเลย มาดูดีกว่าว่าสองตัวนี้จะเหมือนตัวจริงไหมนะครับ เออ ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไม่ได้ยาวมากเพราะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ paradox Pokemon ก่อนนะผมนะ ในอนาคตมีอีกเปล่าไม่รู้ต้องดูก่อนนะผม เออ ก็ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ